ผมจะนอนหลับไหมเนี่ย ยังจะหัวเราะขนาดนี้เนี่ย
อย่าอมต้องเข้าแล้วนะคะจุดนี้นะครับ เอ้า หลับจ้างกรีดครับ อย่าอมต้องเข้าแล้วครับ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ นกหวีดด้วยครับ